เออสาวแม่ลูกอ่อนครับพี่น้อง กางเกงว่าแม่นอันยุคใดนี่
ไปลูกไปทอดแล้วอาบีมละ
ผู้ใดมิวผู้ใด ผู้ใด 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 อันนี้คนงานประจำหมู่บ้านครับ ประจำ
หนูอยากไปทอดนะบีมจะไปนับ อาบีมนับเลยนะ หนึ่งสอง
นี่พี่น้องบ้านมากวด เออมึงเอาออกนี่ล่ะ
บ้า
หวี
ฮอน
มันหอนมันหอนเอาออกนี่นะอุ้ยมายัง เขาไปเฮ็ดคิว เขาไปเฮ็ดอยู่ไส
จากแล้ว
เฮ็ดคิวอยู่บุรีรัมย์
ตัดคิวนะ
เออสักคิวยังถาวรนั่นแหละไม่เฮ็ดให้เขาบ่นี่
ฮะ
ไม่เฮ็ดให้เขาบ่
บัวอันนี้คิวปกติ
เฮ็ดดังให้เขาบ่นี่
ฮะ
เฮ็ดดังให้เขาบ่
บัวมีเงิน
มึงเอาแมสออก
ว้า
มันได้จักปีละเขียวอ่ะ
สองปีกว่ามั้ง
พอเอาออกยัง
ฮะ
โหนกเขามันลงบ่โหนกมันลงบ่
บอ
ให้ไปจัดให้หยัง
จัดซื่อๆนี่เด้อ
ไหนมันงามบ่เอาออกเบิ่ง
โอ้ยนะ
ไปเบิ่งมึงมึงน่ารักมันเบิดไปหลายหมื่นแล้วนี่มึงเห็นยิ่งซ้ำเก่าเห็นแต่กินแล้วอ้วนกว่าเก่า
เกิดกลัวแหละเนาะ
หืมพี่เรียนจังมือ
ฮะ
พี่เรียนจังมือ
ปิดจากมือสามมือสี่มือ
ติดต่อบ่นี่ติดต่อบ่ให้เศร้า
เบิ่งก่อน
สิขับบ่รถดำนี่
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ฮะ สิขับรถดำบ่เพราะสิซื้อคันใหม่ให้
จัก
เอา
อย่าไป
ไปเล่นน้ำลูกเด้อลูกหน่อยพุ่นน่ะ
ไปแล้วนะ ไหนคน ไหนเลย
<laughs> สับปะลือแล้วใจ
ถูกแล้ว
อามิวไปเล่นกับพี่แดนวะให้พี่แดนเออไปซ่อนหาพี่แดนวะ
มา
งองูเอาเพิ่นว่าทายผู้สาวเพิ่นบ่อยากเบิ่งเอามาทายสับปะเหร่อเป็นได้อั่นลูกสาวปลาเราสวยบ่หึ
งั้นๆแหละครับ
เงินงัน
ซ้ำนี่
อืม
เห็นแต่น้อยจนใหญ่พุ่นพี่น้อง
นั่นน่ะเคยมักบ่แม่นบ่
เฮ็ดตั้งแต่มันซ้ำอีมิวพุ่น
นั่นน่ะต่างกันแฮงเนาะ
แตะกี้ดำทีตอนไปเรียนดินน้ำหอมนี่เลือดตอนลุงเราลนใหม่นี่ดำดำ
ดำๆมันบ่ดำดอกเว้ยว่าบาปมันขาวได้ล่ะมันน้อยซื่อ
เย อะบ่อยู่
น้อยมันจ่อยซื่อเห็นน่ะ สตอรี่เอ้ยบักสตอรี่ไง
บ่ได้สตอรี่เนาะ
ฝึกงานให้เรียนบิมเดี๋ยวนี้ หึ ฝึกงานยัง
แล้ว
สิเอาหยังสิเอามูลนำพ่อบ่นี่ มันจั่งใด รึสิอยากไปเป็นสาวออฟฟิศ
ยักษ์มึงกัน
เอา ฮะ อามิว คุณพี่แดนลี่แล้วแล่นเร็วพุ่นพุ่น
อืมพี่เขต
เห็นบ่ พี่พี่ติว พี่ติวกับพี่แดน เห็นพี่แดนบ่น่ะ สิไปเป็นสาวบัญชีคือสิมาขับรถดำ
จักมึงกัน
เอาผู้บ่าวว่าจั่งใด หึ มูลมั่งนี่พี่ชายเอาเบิดเด้คันบ่มาอยู่เอานี่มูลมั่งหลายปานนี้สิเอารถคันใด ฮะ
โอ้โห
เอา รถอิหยังก็ขับบ่เป็นนำเขาสี่ประตูก็บ่ขับนี่มูลมั่งเอารถตู้คันนี้พอ
เขาไม่ได้เป็น
โอ้ยบ่คันเขียวบ่เห็นเขาขับเป็น ไปเฮ็ดตาบ่หึอยากไปเฮ็ดตาใหม่บ่ มันจักบาท คันเขาเฮ็ดตา
เราจะขี้
อันส่ำนี้ประมาณจักบาทพอหมื่นบ่
หอดอยู่
ฮอดอยู่บ่
เท้าดีๆนะ
อันนี้ก็สิได้เฮ็ดหลายชั้นอยู่มันน้อยมันมันบ่เหลือพอชั้นเลย <laughs> คิ้วก็งามแล้ว เหลือแค่ตาส่ำนั้นแหละงามแล้วเบิดคุอย่างแล้วงาม เดี๋ยวสิบ่ได้เงินดองค่าดองเงินล้าน คนตามหลายบ่เฟซคนตามขึ้นบ่ จักพัน หึพอสามพันไป
ยัง สองพัน เท่าไหร่ล่ะ
แม่นแล้วไปแชร์แต่หนัง Facebook เพิ่นนั่นเฮ้ย
เฮ้ยเห็ดนะ
ไปแชร์แต่หนังกับหนัง
แช่หนังไว้เบิ่ง
ปานนั้นเราว่าเรียนหนักเรียนหนัก
เดี๋ยวว่านั่งเล่นตรงนี้พี่มิว
เอาไว้เบิ่งยามคืนตอนนอน
เพิ่น มันจักปีแล้วปีนี้ยี่สิบไป
สิบเก้า
หือสิบเก้าบ่ได้เส
สิบเก้า
ปวสสองแล้วแม่นบ่
พศสี่สี่
สี่สี่ฮึ มื้อนี้เอาไก่แรกออกโรงเรียนบ่ สิบเก้าบริบูรณ์ยัง
บริบูรณ์แล้ว
พอเซาเรียนแล้ว จบว่าสิเรียนต่อบ่นี่
เบิ่งก่อนจัก กลางเทอม จะเรียนต่อกับต่อ